สวัสดีครับ พบกับรายการไร้สาระกับครูแว่นนะครับ มากันในช่วงค่ำๆของวันจันทร์นะฮะ <coughs> หลังจากที่หยุดตรุษจีนกันมา สามสี่ วันนะครับ เป็นไงฮะตรุษจีนคึกคักไหมปีนี้ คึกคักมากพี่ขายของดีชิบหาย มีไหม ไม่มีนะ เงียบกริบ ทุกอย่างก็ยังคง อึดอัด ค้าขายแบบอึดอัดทุกคนก็อึดอัดใช้ชีวิตแบบ อยู่ไปเรื่อยๆ อยู่ไปวันๆนะครับ ยอดคงยอดขายก็ไม่ดี ปีนี้เราต้องมาช่วยกันเรื่องของเศรษฐกิจกันแล้ว เราต้องมากระตุ้นเศรษฐกิจ เพราะว่าถ้าเงินมันสะพัดเราจะมีความสุขนะฮะ ใช้จ่ายอะไรก็สบายใจไม่ต้องคิดอะไรมาก ใครเป็นหนี้เป็นสินอะไรก็ผ่อนผันได้ก็ยืดยืดกันออกไปนะครับ ช่วยประคองกันไว้ครับ วันที่ดีๆก็ช่วยกัน วันที่แย่ๆก็ต้องยิ่งรักกันให้มาก วันนี้เรามากับมีด Benchmade นะครับ นี่มีด Benchmade เพื่อนๆรู้จัก Benchmade ไหม มีดหลักๆที่เรารู้จักนะครับ ก็จะมี Spyderco Buck Benchmade Cold Steel Kershaw ซี ที Ka-Bar Easy โอ้มีเยอะครับ เยอะเยอะเยอะจริง มีดจีนก็มีมีดแลน มีดซาเลนมู มีดกันโซ่ hand tool ก็มี Leatherman Victorinox เยอะไหมฮะ เยอะนะครับ พวกตระกูลมีดพับหรือเครื่องมืออะไรพวกเนี้ย มีหลายยี่ห้อเลย วันนี้เราก็หยิบยกมากับของ Benchmade นี่ ไหนๆเรามา Benchmade แล้ว เดี๋ยวเรามาเล่าประวัติกันไหม เออ ลองมาลองฟังประวัติ Benchmade ดูนะครับ บางคนอาจจะ ไม่เคยรู้ ก็ไม่อยากรู้ด้วย <laughs> ไม่อยากรู้ก็นั่งๆทนๆฟังไปหน่อย เออ ผมอยากเล่ากัน เออ ก็ลองฟังดูนะครับ Benchmade นะครับ มันเป็น ผู้ผลิตมีดสัญชาติอเมริกัน ดำเนินการโดยจอห์นดีเอซิส เป็นลูกชายของผู้ก่อตั้งนั่นเองนะครับ สำนักงานใหญ่อยู่ที่โอเรกอน ที่อเมริกา Benchmade ปัจจุบันเนี่ย Made in ยู เอส เอ ทุกรุ่นแล้วนะครับ ทำไมถึงเป็นอย่างนั้นน่ะ เอาประวัติมันก่อน ไอ้บริษัท Benchmade เนี่ยมันก่อตั้งเลยนะในปี หนึ่งเก้าเจ็ดเก้า คือผมยังไม่เกิดเลยมันก่อตั้งมาละ ที่เมืองแคลิฟอร์เนียนะครับ Benchmade เนี่ยเริ่มต้นมากับมีดบาลีซองนะ มีดบาลีซองมันเป็นมีดของฟิลิปปินส์ใช่ไหม ไอ้ Benchmade เนี่ยคงคงไปเที่ยวฟิลิปปินส์มาแล้วก็เฮ้ยเฮ้ยมันดีไว้เอามาผลิตแล้วกัน เราก็จะเห็นในพวกหนังอเมริกันยุค แปดสิบ ที่มันจะมีพวกมีดพับปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บอะไรเงี้ยเออมาใช้กันส่วนใหญ่เราจะเห็นเขานำเสนอในพวกที่เป็น เขาเรียกอะไรคนผิวสีใช่ไหมคนผิวดำอ่ะเออเป็นพวกแก๊งแก๊งหน่อยก็จะมีไอ้พวก มีดบาลีซองนี่แหละครับ หลังจากนั้นเนี่ยมันก็ถูกเปลี่ยนเปลี่ยนชื่อ เปลี่ยนชื่อบริษัทมันมานะจากปีหนึ่งในปี หนึ่งเก้าแปดแปด มาเป็นชื่อของ The Pacific Cutlery Corporation ก็เปลี่ยนชื่อมาครับ ทุกครั้งที่บริษัทเปลี่ยนชื่อคุณสังเกตไหม รู้ไหมเกิดอะไรขึ้นมันเปลี่ยนผู้บริหาร จริง เกือบทุกๆครั้งเลยในการเปลี่ยนชื่อหรือการ rebranding นะมีการเปลี่ยนทีมผู้บริหารเปลี่ยนผู้ถือหุ้น แล้วเปลี่ยนแล้วแล้วไม่อะ ไม่เปลี่ยนสิแปลก เปลี่ยนไม่แปลกหรอกนะครับ ในปี หนึ่งเก้าเก้าศูนย์ เดี๋ยวบริษัทเนี่ยก็ย้ายมาอยู่ที่เมืองออริกอนนะครับแต่ก่อนอยู่แคลิฟอร์เนียไงแล้วก็มาปักหลักปึ๊กหนึ่งเก้าเก้าศูนย์เอาวะกูแม่งอยู่ออริกอนแล้วกัน ในปี หนึ่งเก้าเก้าหก อีกหกปีถัดมานะครับบริษัทก็ขยายกิจการนะประสบความสำเร็จอย่างมากเลย โดยขยายโรงงานไป ขนาด หนึ่งร้อยสี่สิบสี่ square foot นะครับที่เมืองออริกอนซิตี้ ไอออริกอนซิตี้เนี่ยมันมันเหมือนนิคมอุตสาหกรรมครับที่ไอ้กลุ่มพวก manufacturer อะไรพวกโรงงาน factory ไปตั้งกันโรงงานผลิตมีดเหมือนกลุ่มอุตสาหกรรมมีดครับ แล้วก็โดยเฉพาะไอ้มีด butterfly knife นะครับหรือเรียกว่าบาลีซองไอ้ไอ้บาลีซองเนี่ยมันเป็นเป็นมีดที่มาจากฟิลิปปินส์แต่พอมาอยู่ที่อเมริกาก็ต้องมาบิดหน่อย เปลี่ยนหน่อยเปลี่ยนเป็นบาลีซอง บาลีซองก็เปลี่ยนมาเป็น butterfly knife นะครับมันก็คือ balisong style knife นั่นแหละแต่มาเปลี่ยนเป็นชื่อของอเมริกันจะเอาเข้ามาดุ้นๆไอ้เหี้ยเอาชื่อเข้ามาด้วยเปลี่ยนหน่อยไหมอะ เปลี่ยนนิดนึงเหมือน จำตอนที่ผมเล่าเรื่อง ทันโตะได้ไหม เออเอาทันโตะญี่ปุ่นมาพอมาถึงอเมริกามาแปลง shape หน่อยเปลี่ยนเป็นอเมริกันทันโตะ เอามาทั้งดุ้นเลยมันก็ ไม่ดีนะครับเปลี่ยนนิดนึงดีกว่าถ้าเอามาทั้งดุ้นเดี๋ยวเขาจะหาว่าก๊อปปี้ หลังจากนั้นเรื่อยมาครับ Benchmade ก็ไปจดลิขสิทธิ์นะครับเกี่ยวกับไอ้ตระกูลมีดบาลีซองมีด butterfly knife นั่นเอง แล้วคุณก็สังเกตได้จากโลโก้ของมันที่เป็นรูปของผีเสื้อนะครับ Benchmade จะให้โลโก้ของที่เป็นรูปผีเสื้อก็คือสื่อถึง butterfly butterfly แปลว่าผีเสื้อนั่นเอง โอเคไหมมันเริ่มต้นมาจากจุดนี้นะครับแล้วคุณลองไปหาดูหนังเก่าๆนะฮะ โรโบคงโรโบคอปอะไรยุคนั้นเลยครับถ้ามีดบาลีซองงัดออกมาแม่ง Benchmade เกือบทั้งหมดเลยนะครับลองไปดูมีดจากในหนังก็ได้นะครับ หลังจากนั้น ไอเบสไอ Benchmade Original Balisong เนี่ยถูกออกแบบมาโดย โจดี้แซมสันนั่นเองก็คือผู้ที่ได้รับรางวัลจาก Blade Magazine ในปี หนึ่งเก้าเจ็ดเก้า นั่นเองนะครับ นี่คือประวัติของไอ Benchmade นี่แหละครับ เจ้ามา ทีนี้ล่ะต่อมาก็คือ Benchmade แต่ก่อนเนี่ยที่อยู่เมืองออริกอนเนี่ยเขาก็ได้คิดค้นนะเฮ้ยงั้นเราทำ Red Class Product ไหม Red Class Product คือถ้าเพื่อนๆย้อนเวลากลับไปเมื่อประมาณสัก ห้าถึงสิบ ปีที่แล้วคุณจะเห็น Benchmade กล่องแดง Benchmade กล่องแดงนะเป็นจุดเริ่มต้นเลยเพราะว่า เขาเรียกว่า ใช้บริการ Offshore Facility ชื่อไม่คุ้นเลยว่ะพี่ มีด โอ อี เอ็ม ไง มีดที่ไปใช้โรงงานที่อื่นผลิตอะใช้โรงงานที่จีนผลิต เราเคยมี Benchmade กล่องแดงนะครับ Made in China เราเคยมีครับ เขาก็ออกไปจากประเทศอเมริกาเหมือนกันเพื่อไป ไปสนใจทางด้านต้นทุนเหมือนกันครับ กระโดดออกไปเลยครับ เพื่อไปลองตลาดดูซิว่าเฮ้ยเราลองทำมีดเหมือนเหมือน Spyderco ทำที่จีนอะ Tenacious Spyderco ทำที่จีนอะ เออออกไปทำออกไปดูดิว่า เราใช้โรงงานที่ต่างแดนผลิตเป็นไงมั่ง โดยที่หลักๆเลยนะ product เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ก็ยังคงทำอยู่ที่อเมริกาที่เมืองออริกอนนะที่เมืองออริกอนนะครับนิคมอุตสาหกรรมนั่นแหละ พอออกไปปั๊บแม่งไม่รุ่งว่ะ จนปี สองพันสิบ นั่นแหละครับ เขาถึงได้ยกเลิกครับ ยกเลิก Red Class Product ออกไปนั่นเอง ทำไมเขาต้องไปทำ ผลิตที่จีนด้วย ลดต้นทุนไง ลดต้นทุนสินค้าลง จะได้ออกแบบสินค้าในราคาที่ต่ำลง ได้ เช่น ถ้าเทียบส่วนใหญ่ผมจะชอบเทียบกับเทียบผมชอบเทียบกับ Spyderco เนาะเพราะว่ามันเป็น interbrand เหมือนกัน แต่ Spyderco เนี่ยเลือกที่จะใช้หลาย ๆ ประเทศในการผลิต กลุ่มมีด Spyderco ที่ทำประเทศที่ทำที่ประเทศจีนที่พูดถึงแท้หมดเลยนะทำที่ประเทศจีนเนี่ยก็ ทำให้ต้นทุนสินค้ามันต่ำไงมันเราลดต้นทุนเรื่องแรงงานลง ต้นทุนวัสดุมันไม่กี่บาทหรอก ต้นทุนแรงงานน่ะเยอะนะครับ ถ้าเราลดต้นทุนแรงงานลงปั๊บราคาสินค้ามันก็ลดต่ำลง Benchmade ก็คิดหลักนี้เช่นกันมันเป็นหลักการผลิตโลกอะฮะ ถือแบบไปแล้วก็ไปลดการผลิตลดลดการผลิตลดไปลดต้นทุนในการผลิตลง แต่ปรากฏว่า Benchmade ทำแล้วมันไม่ work รู้ได้ไงว่ามันไม่ work เอ้า work แล้วเขาจะยกเลิกทำเหี้ยอะไร <laughs> ใช่ไหม มันต้องไม่ work อะไม่มุมไหนก็มุมหนึ่งแต่ถามว่าไอ้คำว่าไม่ work เนี่ยในมุมมองของผมนะผมว่ามันดีด้วยนะ ผมว่ามันดีด้วยเดี๋ยวผมจะมาเชื่อมโยงกับอะไรบางอย่างให้คุณฟังว่าเฮ้ย มันดียังไงวะมันไม่ work มันกลับมาทำอเมริกาทั้งหมดครับโดยที่พูดได้เลยวันนี้เลย Benchmade ไม่ว่าจะเป็น Blue Class Black Class หรือ Gold Class ครับทำที่อเมริกาทั้งหมดตามหลักของไอโดนัลด์ทรัมป์เลยฮะ American First เจ๋งไหม แม่งย้ายกลับมาทำที่อเมริกาครับแล้วถ้าคนไทยฟังคุณชอบมีดจากอเมริกาหรือมีดจาก China ในราคาที่เท่ากันนะผมมิติมิเปลี่ยนมิติเลย คุณภาพเหล็กเดียวกัน ด้ามจับเดียวกัน มีดแบบเดียวกัน ตัวหนึ่งทำอเมริกา ตัวหนึ่งทำจีน ขาย หนึ่งร้อยสี่สิบ ยู เอส ดอลลาร์เท่ากัน คุณจะซื้อประเทศไหน ไอ้เหี้ย ใครแม่งก็ต้องซื้ออเมริกาใช่ไหม มีใครซื้อจีนไหมแทงสวนซื้อจีน ไม่มีหรอก เพราะเรายังมีความรู้สึกว่า เฮ้ย อเมริกามันยังดีกว่า เราก็ต้องซื้ออย่างนั้น มันก็เป็นแค่อย่างนั้นแหละครับ เพราะฉะนั้นถ้าเราจะมาแนะนำมีดตามหลักของผมเลยนะ อันนี้เป็นหลักของผมคิดคิดมาเองเลย ถ้าคุณมีงบ สามพัน ผมแนะนำให้คุณไปซื้ออะไรก็ได้ที่ไม่ใช่ Benchmade อะ อะไรก็ได้ที่ไม่ใช่ Benchmade แต่ถ้าคุณมีงบมากกว่า สามพัน ผมแนะนำให้คุณซื้อ Benchmade สำหรับมีดที่เอาไปใช้ โอเคป่ะ เส้นแบ่งอยู่ประมาณนั้นนะหลักการหลักการของผมนะ ประมาณนั้น เพราะว่า เฮ้ย ความคุ้มค่ามันจะเริ่มมาละ ถ้ามัน สามพัน ขึ้น เดี๋ยวไปดูยังไงว่า Benchmade มันดี มันดียังไง เรามีคลิปเปรียบเทียบให้ดูด้วยนะครับ คลิปง่ายๆโง่ๆของผมเหมือนเดิม ปัจจุบันเนี่ยนะ ไอ้ Benchmade เนี่ยมันก็ทำ Blue Class ออกมานะครับ Blue Class เนี่ยก็คือไอ้ Griptilian ที่ผมว่าเนี่ย Blue Class มันเป็นคลาสสำหรับมีด อี ดี ซี ครับ ซื้อไปใช้งานนะฮะ ไม่ต้องซื้อไปสะสม กลิ่นรูปหน้าไม่สวยดมไม่หอมครับ ธรรมดามาก สะสมก็ธรรมดาเฉยๆ นายนายสะสมอะไรอะ่ะ มันเป็นของใช้งานนั่นเอง มีดดีนะครับ ตัวของ Black Class เขาออกแบบไว้ให้พวกเจ้าหน้าที่ พวก law enforcement พวกกู้ภัยใช้งาน ก็จะเป็นมีดอีกฟังก์ชันหนึ่งเขาก็ขยับขยับการดีไซน์สินค้าออกมา ในส่วนของ Blue Class เนี่ย ส่วนใหญ่มันก็จะเป็นด้ามแบบประกับเป็นพลาสติกอะนะ พูดง่ายๆ คือราคาไม่แพง เราใช้งานแค่คมมีด ถ้าเป็นของ Black Class ส่วนใหญ่ก็ประกับก็จะเป็น จี สิบ เปลี่ยนประกับหน่อย เรื่องเหล็กก็อาจจะ up up ขึ้นไปอีกสักนิดนึง และในกรณีที่มันเป็น Gold Class จะเป็นมีดสะสมเลยครับ เขาก็เอามีดออกมาเป็น rank อย่างเงี้ยฮะ แต่ว่ามันเหมือนเป็นมีดระดับ top อะเออ top แล้วก็มาซอย top ลงไปอะเท่านั้นเองนี่คือนี่คือที่ที่ไปที่มาของ Benchmade ถ้าคุณจะซื้อก็หมายถึงว่าคุณจะซื้อมาตรฐานที่มันสูงกว่าปกติขึ้นไปนะครับ มีดที่เขาเล่นกันก็จะเป็นคนอีกกลุ่มหนึ่ง แล้วขอโทษนะฮะ คนเล่น Benchmade ก็ไม่ค่อยซื้อ Spyderco นะ ซื้อก็น้อยฮะ ส่วนใหญ่แบบเหมือน take side อะเหมือนอารมณ์ว่ามึงอยู่ลิเวอร์พูลอะแม่งก็ไม่ดูแม่งก็ไม่สนแมนยูใช่ไหมถ้าแม่งอยู่แมนยูแม่งก็ไม่สนลิเวอร์พูลอะไรเงี้ยเออทรงมันเป็นอย่างนั้นเลยครับ แล้วแต่จริตใครจริตมันฮะ แต่สุดท้ายท้ายสุด บางอย่างก็มีจุดร่วมฮะไอไอ Benchmade รุ่นเนี้ย มันเสือกไปเอาโฮของ Spyderco มาใช้อะดิ เออ งั้นแสดงว่าคุณ คุณยอมรับแล้วใช่ไหมว่าไอ้ระบบ hole stud เนี่ยแม่งดี ทำไมทำไมถึงคิดอย่างนั้น เพราะ Griptilian ก็ยังมีเป็นเป็น stud ที่เป็นเป็นแท่งๆเหล็กยื่นออกมา แล้วก็มีรุ่นที่เป็น hole stud ออกมาด้วยที่เหมือน Spyderco นะครับงั้นผมก็ก็เชื่อว่ามันดีจริงครับมันใช้งานได้ดีจริงๆ ในขณะที่ Spyderco ทุกรุ่น ไม่มี stud ฮะเป็นเป็นโฮล้วนๆครับเออเป็นโฮในการเปิดล้วนๆ ก็พูดง่ายๆเลยถ้าใครเอามีดมาเจาะรูมีดพับมาเจาะรูผมก็นึกว่าแม่งเอามาจาก Spyderco นั่นแหละ นะครับ มันก็เป็นอย่างนั้น ก็เป็นเทคโนโลยีง่ายๆไม่ต้องคิดอะไรมากนะครับ เข้าไปดูในเว็บของ Benchmade คุณก็จะเจอสินค้ามากมายในนั้นนะครับ วันนี้ผมหยิบมาคุยมันจะเป็นรุ่นของ Griptilian ห้าห้าศูนย์ เอส สามสิบ วี หรือเหล็กมันคือ ซี พี เอ็ม เอส สามสิบ วี นะครับ Manual Open เขาจะเขียนไว้ที่หน้ากล่อง พี่รุ่นนี้มีก๊อปไหม ก๊อปเยอะชิบหาย ก๊อปเฮี้ยๆ ไปดูในตลาดได้เลยนะฮะ มีมาเป็นสิบปีแล้วด้วยครับ ก๊อปเฮี้ยๆอ้าววิธีดูก๊อปดูแท้ดูไง แต่ก๊อปเนี่ยมันจะไม่ก๊อปกล่องครับ ส่วนใหญ่จะเป็นมีดอยู่ในแพ็คแพ็คพลาสติกง่ายๆ ราคาก็จะถูกมากครับ ถูกอย่างไม่น่าเชื่อ มีดก๊อปก็จะหารุ่นไม่ได้ด้วยที่มีดเขาจะสกรีนเป็นรูปผีเสื้ออย่างนี้แหละ คุณไปหาดูตามตลาดได้ แต่ถ้าพลิกซ้ายพลิกขวาพลิกขวาพลิกซ้าย ไม่มีชื่อรุ่น ไม่มีเบอร์เหล็ก ไม่มีอะไรเลย พอไม่มีอะไรก็สืบหาไม่ได้ดิว่ามันคืออะไรอ่ะใช่ไหม เออ แต่ไอ้รุ่นอย่างเงี้ย ตามนี้เลยนะเราอิงตามนี้เหมือนคุณดูพระเครื่องอ่ะ ตามนี้เลยของแท้คุณสืบกลับไปได้เลยว่ามันคือรุ่นนี้ ย้อนไปเลยว่าโมเดล ห้าห้าศูนย์ เหล็กเป็น ซี พี เอ็ม เอส สามสิบ วี เขาสกรีนไปที่ ใบมีดนั่นเองนะครับ หรือถ้าใครสนใจศึกษาก็ดูเข้าไปในเว็บไซต์ได้นะครับ ฟังคำพูดผมประกอบไปนะฮะ ดูในเว็บไซต์เราก็ไป search รุ่นของ Griptilian เราก็จะเจอมากมายครับ เป็น Griptilian Family เลย มีหลากหลายมากมายครับ ไม่เปลี่ยนลักษณะมีดก็เปลี่ยนเปลี่ยนด้าม ในความคิดของผมนะ ถ้าคุณจะซื้อมีดไปใช้เทพๆสักเล่มหนึ่งพี่ขอเป็นมีดเล่มแรกและเล่มสุดท้ายได้ไหมขออยู่กับเธอจนวันตาย ผมจะแนะนำ Griptilian ครับ เพราะอะไรวะ เฮ้ย ผมว่ามันใช้งานได้ดี มันใช้งานได้มือเดียวแบบจริงๆ เดี๋ยวเรามาดูกันว่ามือเดียวจริงๆเป็นไง มือเดียวจริงๆก็คือเราใช้มือเดียวในการเปิด แล้วเราก็ใช้มือเดียวในการปิดได้ครับ เป็นไง เจ๋งไหมเออ แล้วก็มี stud ในการเปิด ไม่ว่าจะเป็นโฮ หรือจะเป็นไอ stud เป็นแท่งๆ ขอแล้วแต่คุณชอบจริตแบบไหน ด้าม ด้ามจะเหมือนกันหมดเลยนะครับ อยู่ที่ว่าด้ามก็เปลี่ยนสีได้ ก็จะมีหลายสีให้คุณเลือกเหมือนกัน แต่แนะนำ เอ อาร์ กูก็ดำให้ก่อน ง่ายสุด แล้วมีดพวกนี้แนะนำให้ซื้อไปใช้นะครับ คุณจะใช้งานเหมือนมัน คือเหมือนมันเป็นคัตเตอร์เลยนะครับ แต่ตามที่ผมบอกเลยแล้วนะ ถ้าคุณใช้คัตเตอร์ที่มันเป็นคัตเตอร์ ก็เท่านั้นน่ะ แต่ถ้าคุณต้องไปประชุมงาน โปรเจกต์งานหลักหมื่นหลักแสน พก Benchmade ไปด้วย ดูดีนะเว้ย ดูดีนะ เหมือนพก Benchmade ไปถือ iPhone ไปถือซัมซุงไปอะไรอย่างเงี้ย บางอย่างไอ้ของพวกเนี้ยมันทำให้เราคุยกันง่ายขึ้นนะครับ ไปย้อนดูคลิปดูนะฮะว่า เขาซื้อไปทำไมวะพี่สามสี่พันเขาซื้อกันไปทำเหี้ยอะไรวะ นั่นแหละสามสี่พันเขาไปปิดงานหลักแสนไง <laughs> เขาไปคุยกัน ตอนนั้นเองมันเป็น hobby อ่ะมาดูกันต่อนะครับ วันนี้ผมมารุ่นของ ห้าห้าศูนย์ Griptilian Griptilian มันแปลว่าอะไรวะ Grip มันแปลว่าจับ ถ้าไอ tilian มันครับมาจาก civilian เนี่ย มันก็เป็นพวก พลเรือนประชาชนนะครับ ก็คือเป็นกลุ่มของมีดนั่นแหละที่เอาไว้ใช้งานนั่นเอง มันเป็นคำผสมนะฮะ ส่วนใหญ่ก็จะเป็นคำผสมนั่นแหละเวลาไม่เรียกชื่อรุ่นนั้นรุ่นนี้มันดูมันฟังดูแล้วมันรื่นหูดี ต่อไปก็จะเป็นเรื่องของเหล็กครับ เรื่องระบบการล็อกก่อนดีกว่า ระบบการล็อกที่เป็นเอกสิทธิ์ของเขาเนี่ยเขาจะเรียกมันว่า mechanism axis หรือผมเรียกมันว่า axis lock ล็อกแกนนะครับ มันจะมีกระดูก ข้างในมันจะเป็นตัวล็อกแล้วก็มีตัว อะไรอะตัว เขาเรียกอะไรวะ มันเหมือนตัวโอเมก้าเพื่อนสะกดเรื่องตัวโอเมก้าเอาไหมเออมันจะเป็นบล็อกตัวนั้นอะแล้วก็มีล็อกที่เป็น เป็นคานเข้าไปงัดอยู่ตรงนั้นนะครับ เขาเรียกว่าเป็น axis lock ล็อกแนวนอน และไอ้ axis lock เนี่ยสามารถปลดล็อกได้ทั้งมือซ้ายและมือขวา และไอ้ hold stud เนี่ยก็สามารถเปิดได้ทั้งมือซ้ายและมือขวา ตัวคลิปของมันย้ายได้ทั้งมือซ้ายและมือขวา พอย้ายไม่ว่าจะซ้ายมือซ้ายหรือมือขวา ลักษณะจะเป็น tip up นะครับ มีดที่เป็น tip up ก็เป็นมีด standard ที่เหมาะกับการใช้งานมาก ๆ เลย ใบมีด ซี พี เอ็ม เอส สามสิบ วี นะ ซี พี เอ็ม เอส สามสิบ วี ก็คือ มันเป็น powder made นะครับ เป็นเหล็กที่เอามาเป็น เป็นโลหะที่เกิดจากการทำ sintering process นะครับ คืออะไรวะพี่ เหล็ก ซี พี เอ็ม เอส สามสิบ วี เนี่ย ส่วนผสมของมันก็คือมีคาร์บอน หนึ่งจุดสี่ห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ โครเมียม สิบสี่ วานาเดียม สี่เปอร์เซ็นต์ โมลิบดีนัม สองเปอร์เซ็นต์ วิธีการผลิตเหล็กพวกนี้นะครับทำยังไงวะ เอาแบบปัจจุบันเลยนะ มันจะมีโมมาตัวหนึ่งเลยครับ ที่หน้าตาคล้ายๆกับมีดเลยครับ แล้วก็เอาเหล็กเป็นผงคุณนึกถึงแป้งนะ แป้ง แป้งเย็นก็ได้ เป็นผงๆอย่างนั้น เหล็กเป็นผงอย่างนั้นอะแล้วก็คุณก็ผสมคาร์บอนเป็นผงอย่างนี้ลงไปในเหล็ก ทุกอย่างผสมปนกันเลยฮะ เหมือนคุณทำอาหารเลย เหมือน เหมือนเคยเคยทอดทอดไก่ไหมผงไก่อะนั่นแหละ แต่แม่งเป็นผงเหล็ก โยนลงไปในโมนะฮะ แล้วก็ตั้งความร้อนครับ แล้วก็ใช้ความดันฮะ ใช้แรงกดอัดมันเข้าไปครับ forming ขึ้นมาเลยครับ มันก็จะเป็น เหล็กหนึ่งชิ้นเลยครับ แล้วคุณก็มาเก็บงานเพื่อให้งานกลายเป็น ใบมีดออกมานั่นเอง มันเป็นเทคโนโลยีหนึ่งนะครับในการผลิต เขาเรียกว่า Powder Made Sintering นั่นเอง งงไหม <laughs> เทคโนโลยีการผลิตมีเยอะแยะมากมายนะครับ แม้กระทั่งตัดมาจากเหล็กแผ่นเลย วี จี สิบ อย่างเงี้ย ก็เอาเหล็กมาหล่อเลย หล่อมันรีดรีดร้อนขึ้นมาเลยนะครับ พอรีดร้อนมาเป็นแผ่นแล้วคุณก็มาตัดเป็นชิ้นๆ หรือจะปั๊มขึ้นมาแล้วก็เอาไปอบชุบได้เลย แต่ ซี พี เอ็ม เอส สามสิบ วี เป็นแป้งเลยฮะ เอาแป้งมาผสมปนลงไปเลยครับ แล้วก็อยากได้สูตรไหนก็เสกเอาเลยครับ แล้วก็ปึ้มมันขึ้นมา ระเบิดเป็นโกโก้คันออกมาเลยครับ เป็นเทคโนโลยีที่เขาเอามาใช้กันในการผลิตสินค้าบางอย่างที่ต้องการที่ต้องการความเป๊ะนะฮะ ความเป๊ะในการผลิต นี่คือนี่คือนี่คือกระบวนการของ Sintering นะครับ ทีนี้เขาจะพัฒนาต่อไปไงวะ ซี พี เอ็ม เอส สามสิบห้า วี เอ็น นะครับ ก็เฮ้ย ซี พี เอ็ม เอส สามสิบ วี นี่แม่งดีเลยนะ มีดีกว่านี้ไหมวะ มี ทำไงอะ ทำอย่างนี้ งั้นเราเพิ่ม ศูนย์จุดห้าเปอร์เซ็นต์ ไนโอเบียมเข้าไปไหม อ้าว เติมไป ศูนย์จุดห้า สัดส่วนมันเกินดิ ก็ไปลดคาร์บอนลง จาก หนึ่งจุดสี่ห้าเปอร์เซ็นต์ ลดลง ลดคาร์บอนลง ศูนย์จุดศูนย์ห้าเปอร์เซ็นต์ ดิ ใส่ไอไนโอเบียมเข้าไป ไนโอเบียมมันจะไปเติมความเหนียวขึ้น เหล็ก เอส สามสิบห้า วี เอ็น มันก็จะเจ๋งขึ้นกว่า เอส สามสิบ วี ครับ แล้วราคาพี่ก็แพงขึ้นดิ ก็คุณไปเติมนั่นเข้าไปนิดนึงอ่ะ มันมีไนโอเบียมเข้าไปอ่ะ ศูนย์จุดห้าเปอร์เซ็นต์ น่ะ ไปลดคาร์บอนลงหน่อย มันก็คือกระบวนการของเขาอะครับ ที่เขาคิดสูตรเหล็ก คิดสูตรนั่นสูตรนี้มา อะไรอย่างเงี้ย แล้วก็เทคโนโลยีการผลิตแต่ก่อนเหมือนบ้านเราอะ เราก็เอาเหล็กมาตีใช่ไหม แล้วก็ไปชุบแข็ง sintering ก็ไม่ต้องอัดเลย ปรุงเข้าไป ออกมาเลย เป็นชิ้นๆเลยครับ แล้วก็ได้สูตรเหล็กตามที่ต้องการ แพงไหม แพงดิ บ้านเรามีขายไหม ไม่มี <laughs> โรงงานต่างประเทศทั้งนั้น หรือโรงเหล็กใหญ่ๆ ผมว่าน่าจะมีนะครับ แต่ที่ญี่ปุ่นมี ผมเคยไปดูมานะฮะ ระบบนี้แหละ sintering เจ๋งมาก โรงงานญี่ปุ่นมีอะไรไหม ไม่มีคนนะ นานๆเจอที แล้ว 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 แล้วสายพานนะ รันไปเรื่อย ติดตรงไหนก็ขึ้นแดงอ่ะ แล้วคนนะ ไม่มี ไม่รู้ไปไหน แล้วกูไปเดินดูแล้วก็เดินดูเครื่องจักร <laughs> โรงงานมันเป็นอย่างนั้นนะครับ ค่อนข้างจะเงียบมากนะ ถ้าคุณไปโรงงานที่ประเทศญี่ปุ่น คุณเจอคนนี่ วิ่งเข้าหาได้เลยนะ เจอน้อยมากครับ ส่วนใหญ่เป็น automation เกือบหมดเลยนะฮะ มาดูในเรื่องของ Knife Informer กันบ้างนะครับ และ ไอ้ ซี พี เอ็ม เอส สามสิบ วี นี่มันอยู่ในคลาสไหน ไอเว็บของ Knife Informer เขาก็จะมารวมร่างนะครับ รวมเหล็กในการที่ เฮ้ย เอ็งว่าไงข้าว่าไงวะ มาขึ้นรายละเอียดเลย ปรากฏว่า ซี พี เอ็ม เอส สามสิบ วี ตกอยู่ในกลุ่มของ Premium Steel นะครับ Premium Steel ก็คือกลุ่มของ ซี พี เอ็ม เอส สามสิบ วี ซี พี เอ็ม เอส สามสิบห้า วี เอ็น ซี ที เอ็ม เอ็ม โฟร์ ซี ที เอส เอ็กซ์ เอช พี อยู่ในกลุ่มนี้แหละครับผม อ้าว แล้ว หนึ่งห้าสี่ ซี เอ็ม อ่ะ ถ้าถ้าดู reference จาก Knife Informer นะ เขาตีให้ หนึ่งห้าสี่ ซี เอ็ม อยู่ในกลุ่มของ High End นะครับ เป็นกลุ่มที่ต่ำกว่าไอ้กลุ่มของ Premium Steel นั่นเอง ก็คือ ซี พี เอ็ม สามสิบ วี นี่แม่งเจ๋งกว่า หนึ่งห้าสี่ ซี เอ็ม อ้าว แล้ว หนึ่งห้าสี่ ซี เอ็ม มันอยู่ในมีดอะไรครับ โทษที Spyderco Spyderco Native นะครับ แต่ไม่เป็นไรฮะ ถ้าถามผมจากการใช้งานไม่ได้ต่างอะกูไปปิดตาจับกูไม่รู้หรอก แม่งมีค่าพอแหละ แต่เขาคงวัดกันในเชิงของเคมีกลศาสตร์นะครับ มันก็เลยแยกออกมาอย่างนั้นตามตามข้อกำหนดของเขาอะอะไรอย่างเงี้ย ข้อกำหนดของเขา เช่น เอาบัวขาวไปต่อย ต่อยที่ญี่ปุ่นน่ะ ก็จะมีมาตรฐานมีกฎมีอะไรอย่างหนึ่ง เอาเอาบัวขาวไปต่อยที่ฟิลิปปินส์อะไรเงี้ย บัวขาวเขาอาจจะไม่ไม่ได้เป็นไม่ได้อยู่ที่แชมป์ก็ได้นะ บัวขาวอาจจะอยู่อันดับที่สอง แต่แม่งก็เก่งพอกันนะกล้าต่อยบัวขาวละ ไม่ไหวนะ ไม่ไหวนะ ไม่เอานะ <laughs> ไม่ไหว ไม่ไหวจริง แต่ประมาณนี้บัวขาวมาต่อยเมืองไทยอะ จะแชมป์ไหม ก็ถ้าเขาเก่งขนาดนั้น ถ้าเขาไม่แชมป์เขาก็รองแชมป์แล้ววะ ก็ประมาณนั้นครับ แล้วแต่ที่ไหนเขาจัดลำดับยังไง แต่ถ้าผมมองว่าบัวขาวก็คือบัวขาวครับ อยู่แรงไหนก็ผมว่า ซี บี เอ็ม สามสิบ วี ในในในความคิดของผมนะกับหนึ่งห้าสี่ ซี เอ็ม กับ วี จี สิบ ด้วย พอนะ <laughs> ไม่ค่อยต่างกันเท่าไหร่ ต่างกันที่ว่าคุณชอบมันไหมอ่ะ เท่านั้นเอง อ่ะ เดี๋ยวเรามาดูก่อนที่เราจะไปวันนี้ใช้เวลาไปเยอะเกินนะฮะ เรามาดูการเปิดปิดมีดแล้วกันนะครับ ผมเริ่มจาก Spyderco เลย เปิดง่ายครับ ปิด กดล็อก ผมพยายามจะปิดมือเดียวนะ ต้องทำอย่างนี้ ต้องกด ปลดล็อกแล้วก็ต้องกดมันกลับไปสู่อู่ของมันนะ ปิด กดล็อก จะดึงมันกลับไง เคาะมันลง มันก็ไม่กลับ ก็ต้องใช้มือช่วย อ่า นี่คือ Spyderco ไปเร็วๆกับ Benchmade เปิดเป็นโฮเหมือนกัน ก็เปิดง่ายเหมือนกัน ปลดล็อก กด เขย่ามา อย่างนี้ ปั๊บ เป็นไง มือเดียว เอาใหม่ เปิด ดึงล็อก สะบัด เก็บ เป็นไง เจ๋งไหม เปิดปิดได้ในมือเดียวอย่างสมบูรณ์แบบ นี่คือ Griptilian นะครับ เปิด Spyderco ปิด ทำแบบ Griptilian ไม่ได้ Griptilian ทำอย่างนี้ได้ เปิดมือเดียว แล้วก็ปิดมือเดียว นั่นเอง คุณจ่ายตังค์ซื้ออะไรอยู่ ซื้ออย่างเงี้ย สะดวกปะ สะดวกดีนะ ผมว่าแม่งเจ๋งเลยอะสนใจก็มาโดนกันได้นะครับ ที่ร้านเรามีจำหน่าย แล้วก็มีสินค้าอย่างอื่นอีกเยอะแยะมากมาย สนใจติดต่อผมเข้ามาได้ช่องทาง Youtube ได้เลยนะครับ สวัสดีจ้า